คุณทักษิณชินวัตร โดนัลด์เจทรัมป์ ผมขออนุญาตนะครับ มาเทียบ ผู้ชายสองคนนี้หน่อย เทียบเรื่องอะไรครับ เรื่องระบบประชาธิปไตย เรื่องระบบให้เกียรติ กับสิทธิ การตัดสินใจของประชาชน เรื่อง ผลประโยชน์ของประเทศกับส่วนรวม มากกว่าผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ผมพูดเรื่องอะไรครับ อาทิตย์หน้านะครับวันที่ 20 เนี้ยโดนัลด์เจทรัมป์จะได้กลับมารับตำแหน่ง ประธานาธิบดีของอเมริกา หลังจากที่ศาล ได้ตัดสิน ให้เขาเป็น อาชญากรถูกต้องไหมปุ้ยอาชญากรแล้ว ศาลตัดสินแล้วนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคืออาชญากร ได้มีรูปถ่าย นะครับเพื่อจะเข้าคุกแล้ว ได้ถูกตัดสินแล้วว่าสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำเนี่ยผิด ฉ้อโกง ทำให้มีการเสียผลประโยชน์ นะครับกับ คนบางกลุ่มที่เขาเสียหาย นอกจากเรื่อง ผิดเรื่องทางเศรษฐกิจ เรื่องการดำเนินธุรกิจของตัวเองแล้ว ยังมีการ สร้างความกบฏ ให้กับประเทศอเมริกา ตอนมกราที่ 64 ปีที่แล้ว คนตาย ศาลได้ตัดสินแล้วว่าผู้ชายคนนี้เป็นอาชญากร แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชน นะครับได้ตัดสินมากกว่า70 ล้านคนนะ ว่าไม่สนใจเรื่องไร้สาระ ในสายตาของคนพวกนี้นะบอกไร้สาระ ในสายตาของศาลเนี่ยเป็นเรื่องที่แรง แต่ประชาชน70 ล้านคนก็ได้ตัดสินใจว่าอยากให้คนคนนี้กลับมา บริหารประเทศเพราะอะไร เพราะมองว่าประเทศอเมริกาเนี่ยอยู่ในภาวะที่ อ่อนแอ มีสงครามเกิดขึ้นทั่วโลกเลยเพราะโจไบเดนประธานาธิบดีอดีตของอเมริกาวันที่ 20 เนี่ยแล้วนะ อ่อนแอ ในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของอเมริกา ในรัสเซียโทษทีในยูเครน ในอิสราเอล สองสิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือว่ามองว่า เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยตกต่ำของราคาแพง น้ำมันแพงไฟฟ้าแพง นะครับ ทุกอย่างแพงหมด แต่สำคัญที่สุดคืออะไรศักดิ์ศรีของประเทศ จากอเมริกาเป็นเบอร์หนึ่ง กลายเป็นประเทศที่คนหัวเราะเยาะใส่แล้วเพราะมีผู้นำที่อ่อนแอ เขาก็เลยตัดสินใจเลือกให้โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี สุดท้ายแล้วเนี่ย จะเป็นศาลเอง จะเป็นพวกนักกฎหมายนะครับ ตุลาการ ทุกคนเนี่ย ก็บอกว่าเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ได้การเลือกตั้ง จากประชาชน ให้มาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่ง ถึงประชาชนทุกคนก็รู้ว่าเขาเป็นอาชญากร แต่เห็นผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยสูงกว่าผลประโยชน์ของ อย่างอื่น ศาล ในคดีหนึ่งนะเขาบอกเลยว่า ยุติ ไม่ต้องเอาเรื่องต่อ เพราะในรัฐธรรมนูญของอเมริกาเนี่ย ศาลหรือระบบยุติธรรมเนี่ย นะครับฟ้อง หรือทำเรื่อง ให้ประธานาธิบดีเนี่ยมีปัญหาไม่ได้ คดีอาชญากรเอง
ฮัลโหลค่ะ
เขาก็วางพักไว้ก่อน
มาถึงแล้วเหรอคะ
ตัดสินว่าถึงผิดแต่ก็ไม่ต้องเข้าคุก
เออถ้ารอแป๊บนึงได้ไหมคะพอดีใกล้ถึงแล้วค่ะ
ก็ให้ไป เป็นประธานาธิบดีเพื่อจะบริหารประเทศชาติ
ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวโทรกลับนะคะขอบคุณค่ะ
แต่เมืองไทยเนี่ย นะครับตอนนี้เรามีเรื่องคุณทักษิณเนี่ยที่กลับมา ก็ต้องมา ติกันว่ากันด่ากันว่า เหมาะสมไหม ที่คุณทักษิณเนี่ยมาให้ความแนะนำกับคุณอุ๊งอิ๊งในการที่จะบริหารประเทศ พรรคคุณทักษิณชนะทีไรก็ล้มทุกที ไม่ให้สิทธิ์ของประชาชนเต็มที่ เหมือนกัน พรรคก้าวไกลนะครับได้เป็น พรรคที่ได้เสียงเยอะที่สุด ของการเลือกตั้ง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ให้เกียรติ กับความต้องการของประชาชนเพื่อจะสร้างปัญหามาถึงวันนี้ อเมริกาเขามองงี้ครับ สิทธิ์ของประชาชนตัดสิน ถูกผิดซ้ายขวาบนล่าง ก็เหนือกว่า ทุกอย่าง เหนือกว่าทุกอย่าง แล้ววิธีของเขาคือว่า เขาให้เกียรติ ถ้าประชาชนตัดสินใจผิดไป เดี๋ยวอีก4 ปีก็มาตัดสินใจกันใหม่ได้แต่ประเทศไทยไม่ได้ครับ ถ้าประชาชนตัดสินใจ ในวิธีที่ผิดคือไปกระทบ อำนาจเก่า ไปทนบผลประโยชน์ ของบางกลุ่ม เราก็จะมาดับ การตัดสินใจของประชาชน งั้นเรามาเทียบว่าอเมริกากับประเทศไทยในอันไหนดีกัน ประเทศไทยก็คือว่า ถ้าคุณ ทำอะไรผิด เราก็ไม่ให้คุณมีตำแหน่งเลยถึงคุณจะมีความสามารถยังไงก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรครับถ้าคุณทำอะไรผิด กับสิ่งที่อำนาจเก่า หรือสมองเก่า หรือระบบเก่าไม่ชอบเนี่ย ยังไงเราก็หาเรื่องให้คุณผิดจนได้อาชีพพรรคก้าวไกล อเมริกาเขามองอย่างเดียว ผลประโยชน์ของประเทศ สำคัญกว่า ทุกอย่าง ผลประโยชน์กับ ระบบประชาธิปไตยสำคัญกว่าทุกอย่าง ผู้พิพากษาที่นิวยอร์กนะครับ Judge Juan Merchan บอกเลย การที่ผมตัดสินเนี่ย ไม่ให้ทรัมป์ต้องติดคุกเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ย มันถูกนะ แต่มันผิด เพราะศาลได้ตัดสินแล้วผิด แต่ผมจะให้เกียรติกับตำแหน่ง ของประธานาธิบดี ผมใช้เกียรติกับการตัดสินใจของประชาชนแหมเมื่อไหร่เมืองไทยเราจะมองงี้มั้งนะ ก็ลองไปคิดกันดูนะครับว่าคนไหนถูกคนไหนผิด ผมอยากฟังความคิดเห็นจากทุกคนจริงๆนะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วเนี่ย อเมริกาปล่อยให้ทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดี รอบที่สอง เพราะเขาให้เกียรติกับสิทธิ์ของประชาชน การตัดสินใจกับประชาชน กับเขามองว่าการแก้ปัญหาปากท้อง ประชาชนที่อเมริกาเนี่ย มันสำคัญกว่าอย่างอื่น ฝากหน่อยนะครับ